ไปครับ ได้ ไหนร้องเพลงให้พี่ฟังดิ ร้องเพลงเมื่อกี้
ทำไมไม่ลอง
เตงเตงตะเตงเตงตะเตงเตง
เดี๋ยวก็หงายท้องกัน
ไหนถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน จับให้ไหนทำ mini heart ด้วย ทำ mini heart mini heart
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้ไปเลยเลย นี่เลย มาหนึ่งสอง หนูไปกันนะ เดี๋ยวพี่ไปตามนะไปกันนะ
กลัวอะไร
ได้
<laughs>
เตเต เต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  เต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  ฮะ นั่งนั่งหน้าไปทางนู้นก็ได้
เดี๋ยวร่วงหนูนั่งดีๆ
ไม่หันไปทางนู้นก็ได้น้องจะหัน มันไม่ลงแล้วก็หันไปดีๆอ่ะ
อืม
เอ้ยนั่งทางนู้นพี่เบ๊ จ้าเดี๋ยวพี่ นี่นะพอแล้วนะ แค่นี้นะ
ดูด้วยเดี๋ยวหงายท้อง เดี๋ยวก็หงายท้องเดี๋ยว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  ครับ
ช้าพ่อช้า
มองดูดีๆมองดูดีๆนั่งเล่นดีๆเจ๊นะ
ชิงช้าชิงช้าชิงช้า ชิงช้า ชิงช้า ชิงชิงชิง อะดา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 
ครับผมครับผม
ไอ้ปาด
พี่ปิ่นถ้าตัวเล็กกับตัวเล็ก
ไอ้ปาด
นั่งได้สาม
ขับรถละขับรถขับรถ ขับรถ
พี่เต้นขับรถไปแล้ว
พี่ต้นขับรถไปแล้วหนูก็ขับรถเหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหม ไฟแดงไฟแดงไฟแดงหยุดหยุดหยุดไฟแดงไฟแดง
แต่ที่จริง
ไฟแดงไฟแดง หนึ่งสองไฟเขียว